Welcome to Sindhorn Kempinski Hotel Bangkok, the City Wellness Sanctuary. สวัสดีครับ ผมชื่อนายอาชิกนามชาตรี นักศึกษาชั้นปีที่ สอง คณะการบริการและการท่องเที่ยว สาขาวิชา Hospitality Management ขณะนี้ผมฝึกงานอยู่ที่ Sindhorn Kempinski Hotel Bangkok ซึ่งไมโลทำในตำแหน่ง Front Office Trainee และได้เรียนรู้งานในตำแหน่ง Executive Floor Agent Operator Front Office Trainee และ Concierge ครับ ผมเลือกมาฝึกงานที่นี่เพราะเนื่องจากว่าผมเป็นเด็กภูเก็ตเองแล้วเติบโตกับพวก Vocational กับ Resort Hotel ซึ่งทำให้ผมอยากมาทำย้ายมาทำใน City Hotel และ Sindhorn Kempinski ก็เป็น City Hotel แล้วก็เป็นแบรนด์ Luxury ที่คนทั้งโลกเขารู้จักกัน ซึ่งเพิ่งได้ฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแล้ว รู้สึกว่า City Hotel ต้องการความ Perfect ในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งผมก็อยากเอาไปใช้พัฒนาตัวเองในอนาคตครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาฝึกงานที่นี่แล้วเห็นการทำงานของผู้เชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่พี่ ๆ ทุกท่านได้แชร์ให้กับผม ซึ่งทำให้ผมอยากพัฒนาด้านการบริการเพื่อสร้างความประทับใจให้กับแขก บรรยากาศการฝึกงานที่นี่ก็อบอุ่นมากครับอานอกจากห้องพักที่มีขนาดที่กว้างขวางและสะดวกสบาย ผมก็ได้เรียนรู้ในสายงานอื่น เช่น เนื่องจากว่าเรามี Facility ที่ครบครัน เช่น ฟิตเนส สปา และห้องอาหารอื่นอื่น ๆ ครับ ที่ผมได้มาฝึกงานได้มาฝึกงานจริง ๆ ผมก็ได้เอารายวิชาที่ผมเรียนที่มหาลัย เช่น Knowledge of Beverage Grooming และ Front Office Operation ผมก็ได้เอามาใช้ในการฝึกงาน แล้วก็ได้มาเอาเอามาพัฒนาตัวเองด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อระดาวันสิงห์เรืองนะคะ หรือว่าเป็นพี่เวนดี้ค่ะ เป็น Assistant Front Office Manager นะคะ ก็มามีไมโลนะคะ มาช่วยแผนกของเรานะคะ ก็รู้สึกว่าน้องทำงานดีมากๆเลยนะคะ ก็คือน้องอายุแค่ ยี่สิบ แต่ว่ามาช่วยงานได้หลายแผนกเลยนะคะ ทั้ง Front Office แล้วก็มีทั้งทั้งหน้า Front Desk เองหรือว่า Concierge นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ Operator นะคะน้องน้องสามารถทำงานได้ดีมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องมากๆที่มาเป็น trainee ที่ Sindhorn Kempinski แห่งนี้ค่ะ